มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆและมากินนำกัน รวมทุกข์รวมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ adisornfamily ครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อ วันนี้แอดอดิศรนะพา เอฟ ซี มาชมถนนคูเมืองนะครับ เป็นคูเมืองเก่าของสกลนครบ้านผมนะฮะ ก็วันนี้ เข้ามาดูนะครับ หลังจากที่เขาปรับปรุงพื้นที่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะครับ กำหนดการแล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็เข้ามาดู ผมเดินเข้ามานี่ก็ประมาณโอ้น่าจะ สี่ร้อย เมตรแล้วนะเนี่ยนะครับ ก็มาดูด้านในนะครับ ถนนที่กำลัง สร้างนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของครอบครัวนะครับ มาชม ริมฝั่งหนองหานนะครับ มาชมริมฝั่งหนองหาน บรรยากาศตอนนี้ก็ พอสมควรนะทุกคนนะ นี่เลยมาชมวิวตรงนี้นะฮะ วันก่อนพา เอฟ ซี ไปชมสวนแม่สวนลูกอยู่ฝั่งนู้นนะ เห็นไหมฮะ นี่หนองหานนะครับ โอ้เขามี เขามานอนเต็นท์ด้วยนะทุกคนนะ มีมากางเต็นท์นอนบนรถนะ ก็ครอบครัวพากันมาเที่ยวเต็มเลยนะครับ ตอนนี้แดดร้อนได้เรื่องเหมือนกันนะทุกคนนะ จุดนี้ก็จะเป็น งานทาสีตีเส้นจราจรนะครับ อยู่ระหว่างการก่อ นี่เลย ห้ามนำรถทุกชนิดเข้าพื้นที่นะครับ อยู่ระหว่างการทาสีนะครับ ตีเส้น นะฮะ ก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับ ข้างในนู่นอีกนะทุกคน ก็ เราดูบรรยากาศพื้นที่นะฮะ มาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มีห้องน้ำบริการนะครับทุกคนนะ มีห้องน้ำให้เข้านะครับ จุดนี้เลยนะครับ มีห้องน้ำชายหญิงนะครับ ร่มรื่นนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ สวยงามทุกคน ฝั่งนู้นก็ได้ยินเสียงเรือหาปลานะครับ ของชาวบ้านนะนู่นนะ เสียงดังมากนะ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกนะฮะ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็พาเป็นพาแฟนมา พักผ่อนนะครับ บริเวณคูเมืองแห่งนี้นะทุกคน อันนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างตกแต่งนะทาสีนะครับ ก็อุปกรณ์ ของช่างนะครับ ก็ยัง นี่ครับเต็มอยู่เพราะว่า รู้สึกว่าจะทาสีนะครับ ทาสี บรรยากาศ เดี๋ยวมาดูมุมนี้กันบ้าง และด้านหลังของผมตอนนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ แหล่งน้ำหนองหานสกลนครนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยทุกคนนะฮะ รอติดตามดูนะครับว่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะจะสวยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ แค่อยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์นี่ก็โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ทาสีใหม่ทำถนนใหม่นะทุกคน นะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจผมว่า ผมคงมาที่นี่บ่อยๆแหละ เอฟ ซี <laughs> คงมาที่นี่บ่อยๆเพราะว่าร่มรื่นครับร่มรื่นนะบรรยากาศดีนะครับ แล้วก็นี่ครับ ชาวประมงหาปลาหาปูหาปลานะครับ ทุกคนนะฮะนู่นก็เขาอยู่ตรงเกาะนู่นนะฮะ นะ เรือประมงจะออกจากตรงนี้นะครับ ทุกคนเขาจะจอดเรืออยู่ในคูเมืองตรงนี้นะครับ จะมีเรือประมงอยู่ประมาณสิบลำจอดอยู่ บริเวณหน้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ตรงมุมนี้นะครับเขาจะจอดอยู่แล้วก็เวลาเขาจะออกไปหาปลาเขาก็จะผ่านตรงนี้นะครับ มีช่องนะครับ แล้วก็ออกไปนู่นนะฮะ กว่าจะได้ปลามาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้วิธีการไหนนะครับนะฮะอาจจะมี วาง ที่ดักปลาไว้เนาะ ในที่ต่างๆนะครับ ที่จุดที่ชาวบ้านเขา หาอยู่ประจำนะครับ ก็เห็นหลายๆคนก็ได้ปลามาเยอะนะครับ น่าจะมีที่จับปลาแล้ว ความสามารถในการจับปลาด้วยนะทุกคน นี่ดูถนน สำหรับคนที่รักสุขภาพ ชอบออกกำลังกายนะฮะก็น่าจะชอบนะฮะ สวนสาธารณะนอกจากสระพังทองแล้วนะครับ สระพังทองอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะสี่กิโลวิ่งได้เลยครับ วิ่งใครจะเดินจะวิ่งนะครับ หรือจะเล่นแอโรบิกก็ได้นะครับ ฝั่งนู้นนะฮะหรือจากอยากจะชมธรรมชาติก็จะมีบริเวณที่ ทำเป็นปั่นจักรยานนะครับ เดินวิ่งก็ได้นะครับ บริเวณริม นะครับ ริมสระพังทองนะครับ เป็นบริเวณที่แข่งเรือนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือคูเมืองนะครับ เป็นคูเมืองเก่าของเมืองสกลนครนะครับ ก็ได้รับการงบประมาณมาปรับปรุงนะครับนะ ก็รอดูนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีครับทุกคนนะฮะ หลายคนก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ พาครอบครัวมาท่องเที่ยว พาลูกๆมาท่องเที่ยว พาสัตว์เลี้ยงมาก็มีนะ หลายๆคนนะ เขาก็ บางคนก็มาแคมปิ้งนะ จะสังเกตว่าตรงบริเวณทางเข้าจะมีแคมปิ้งนะฮะ มีรถอยู่ประมาณ สองคันนะครับ ที่เขามาจอดนะครับ จอดแคมปิ้ง เอาภาพสวยๆมาฝากกันนะฮะ เอฟ ซี ว้าว เช็คอินคูเมืองสกลนครครับ รอดูให้ เสร็จแล้วเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเข้าไปข้างในนี่โอ้ไกลมาก ใครมีจักรยานนี่โอเคเลย เอาจักรยานมาปั่นนะ มาวิ่งมาปั่นมาโบก <laughs> โอเคครับนะ ประมาณนี้ครับทุกคน ผมก็ได้กาแฟนะครับมา ทานนะครับที่นี่นะฮะซื้อกาแฟ นะครับ ตอนนี้ดูดหมดละนะครับ ได้กาแฟมาแล้วก็มานั่งมาเดินเล่นนะ มาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจครับ